โยวันนี้ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กันอีกแล้ว นะครับผมโอเคมา ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานนะว่าเราจะมาแบบ เติมเงินกันสักนิดหนึ่งแต่ไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะครับผมโอเค ก็ มีกิจกรรม2กิจกรรมแล้วก็มีแพ็คนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันแต่เดี๋ยวเติมเงินกันก่อนนะครับผมขั้นแรกเลย โอเคจัดไป เติมไปไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับผมก็ ไม่อยากเติมเยอะช่วงเนี้ย โอเคครับผมกดไป ครบนะครับผมโอเคแล้วก็มาแลกมันมีโปรแลกเชลอยู่ด้วยนะ เนี่ยได้แลก1ได้ถึง2อะ ได้2ต่อนะครับแต่ผมแลกแบบได้ NTG ไปแล้วไง โอเคครับผมมา แล้วก็อีก50 บาท เท่ากับ550โอเคครับผมมา ครบเรียบร้อยแล้วแลกเชลแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูในเกมกันเลย ไป อันนี้เพิ่งแบบ ลาไม่ใช่ดิเพิ่งแบบเกมมันค้างแล้วผมไปทำแบบ ช่างแม่งไม่อยากพูดละ <laughs> โอเคนะนี่นะครับของแลกเชลได้2ขั้นนะครับผม โอเค FC เราก็ได้มาละ 58,000 นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นเพจนี้ดีกว่ามั้ง6 ถึง 8เนี่ยหรือว่าเล่นกิจกรรมนู้นดีวะ มันได้มาเท่าไหร่เมื่อกี้ 5,800 ใช่ปะ เราต้องเหลือไว้ 5,500 ก็น่าจะเล่นกิจกรรมนี้ได้สักทีหนึ่งโอเคมา ก็ 2 in 1 ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวรับภารกิจก่อน เดี๋ยวลืม โอเค เอ้า กดไม่ได้วะ โอเคนี่ไง Golden Spin เอามัน 5,500 ได้ปะเนี่ย 5,500 เราถ้าใช้ 5,000 ก็เหลือ3ไม่ได้วะ โอเคไม่เป็นไรงั้นก็ซื้อไปเลย ไม่ต้อง1 ถึง 2แล้วมา one and one นี่แหละไม่ต้อง one แบบ โอเคจัดไปครับผม มันเหลือ 3,500 ไงเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวมาจัดกัน เดี๋ยวเปิดแพ็คก่อนดีกว่าอันนี้แลกเชลของเก่านะเอ้ยอันนี้แลกเชลของใหม่50 บาท90ดิ โอเคจะคุ้มหรือเปล่าเงินมีอยู่600 ล้านดูรวมทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ มาเปิด99เลยแต่มัน1 ถึง 5โอ้โหกดไป ตัวพันล้านสักหน่อยดิช่วงนี้ตังเอ็มไม่ค่อยมีด้วยเฮ้ยปีนี้วะโอ้โหไป20ลิเคนโอ้ยโซชาบวก5โอ้เมื่อกี้ไม่ได้จะกดข้ามนะมือมันแบบไปโดน spacebar พอดี มือลั่นโอ้โหเลกูน่าโซชา108นะครับผม1,600 ล้าน ถือว่าราคาค่อนข้างจะแบบถูกนะ108 600 ล้านนะ1,800 108 1,600นะ โอ้โหใครเนี่ย เช็ดเปรตโอเคครับผมมาต่อที่199 199นะเจ้านายโอเคอันนี้100 ถึง 2,000 ขอเงิน M เยอะๆอ่ะเอ้ย 1,000 M โอเคสวยอยู่100 ถึง 1,000 ได้ 1,000 M นี่ถือว่าแบบ ดวงกำลังพุ่งเลยนะ มาพุ่งลงเหวหรือเปล่าจัดไป พุ่งลงเหวเฮ้ยปีเฮ้ยวิ่งด้วยเบอร์10ลินการ์ด โอ้โหไม่ใช่ละมึงใครโยเลนเต้อะ โอ้โหบราฮิมไหนไม่รู้จัก โอเค ลินการ์ดก็รวยอ่ะ ไม่รู้ราคาเหลือเท่าไหร่แล้วโอเคอันนี้98 2 ถึง 5ครับผมขอวิ่งอ่ะ ไม่เดินนะลิเวอร์พูล เบอร์21ครับผมเบอร์8นาบีเกตาบวกอะไร5โอ้โหบวก3สลัดผัก ถ้ามันได้แชมป์น่าจะเพิ่มอีกแต่มันตัวไม่ได้เก่งอะไรมากเกตา โอเคนี่300 บาทนะครับผม100 ถึง 2,000 หลักพันออกอีกกันดวงพุ่งแน่ โอ้แม่เย็ด จัดไป โอเคมา102อันนี้ก่อนดีกว่า ลินกา มา เชเซ่ ลินกาจัดไป โอ้โหตัวแบบนี้เบอร์2ของหลังแน่นอนฮาคิมปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ คันเซโลใช่ปะ โอ้โห102ก็ได้102จริง โอเคอันนี้102นะครับ3 ถึง 5ขอบวก5ได้ปะ บวก5ก็ stat แค่108เอง จัดไปครับผมขอบวก5เบเซม่า21บวก5 BTB บวก5ก็ได้นะเบอร์2โอ้โหใครวะ โอ้โหมึงใครเนี่ยไม่รู้จักเลยบวก5โอ้บวก3คอโดบ้าโอ้โห ไม่รู้จักเลยนะตัวนี้ ไม่เคยเปิดได้ด้วย ไม่บวก5ให้กูไว้บ้าเอ้ย อันนี้เป็นของแรกเชวันเก่านะครับมาเปิดกันก่อน ก็ได้อย่างเดียวเหรอวะการ์ดนะครับผม100บวกบวก5ชัวร์ๆแต่ปีดีๆทั้งนั้นนะครับผมโอเค กดไปดิรออะไรอันนี้ stat 106ชัวร์ๆนะ ขอเกิน106ได้ปะ BTB เบอร์4ครับผมฮาเวียซาเนติเอ้ย110เลยว่ะ จัดให้โอเค ได้เรื่องอยู่550 บาทเราจะได้อะไรนะครับผมโอเคครั้งสุดท้ายก็คือ500 บาท ของใหม่ล่าสุดอันนี้500 ถึง 5,000 ว่ะ ไปเอาไปไหนละนี่ไง หลักพันโชว์มาที โอ้โหอะไรวะ500 ถึง 5,000 ได้700อันนี้อาลินการ์ดของแท้ละ จัดไป ศูนย์หน้าชาวอังกฤษ ของเราก็คือนี่แหละโอ้โหผิวสีใช่เลยแต่เบอร์ไม่ใช่ละโอ้โหมันใครนะ เนี่ยโยเลนเต้ของแท้แน่นอน โอ้โหสัตว์เอ้ย มาครับผม104 3 ถึง 5อันนี้ถ้าบวก5ก็แค่110เองขอ110ได้ปะขอบวก5หรือว่าเป็นเซม่า22เอ้ย21ดิ22เฮียอะไร โอเคเราเมาส์หายสักครู่ เมาส์หายดอเด็กกดไป ขอบวก5แล้วกันตัวอะไรก็ได้อะ เฮ้ยเบนเซม่าวินิซิอุสบวก5ไปเอ้ยไม่ใช่ดิ ใครว่าโรดิโก้อะบวก5ก็ได้นะจ๊ะโอ้ยวินิซิอุสโอ้โหคุ้มสิครับ โอ้โหวินิซิอุสเบอร์20บวก58,000นะครับผมโอ้โห คิดดูถ้าได้แชมป์ โอ้โห คือคุ้มแล้วตอนนี้นะครับผม ของแรกเชลนะครับผม ได้วินิซิอุสเลย โอเคครับผมมา เดี๋ยวเรามาเปิด ของจริงกันเลยดีกว่านะครับผมมีอะไรบ้าง มีเงิน 1,000M แล้วก็การ์ดบวกลุ้นบวก8 4ใบ ครับผมจัดไป ขอเด็ดดวงหน่อยดิ ขอเด็ดดวงถ้าลวงไส้หน่อยดิ เดี๋ยวเปิดเงิน 1,000M เราไปก่อน เดี๋ยวมันจะหาย มันไม่หายหรอก จะเปิดมันไปก่อนไง โอเค เงินมี 4,000M แล้วล่าสุด บวกวินิซิอุสนะครับผมนี่ไง บวก8นะครับผม อันไหนก่อนดีวะ อันนี้6ถึง8 6ถึง8หมดเลยใช่ปะ ใช่ละ แต่นี้ stat โอ้โห ปีกากหมดเลยว่ะ เอ้ยนี่95ไว้หลังสุดแล้วกัน เปิดนี่ก่อนดีกว่า ขอบวก8ไปทีวะ บวก8 4ใบที จะได้รู้เรื่องว่าใครเป็นใคร โห แต่เฮี้ยนี่ปีกากหมดเลยวะ แต่บวก8ก็ได้นะ ปีกากๆเนี่ย จะได้รู้เรื่องว่าใครเป็นใครไง มันจะได้ไม่ต้องมาทะลึ่ง โอ้โหพยับ เบอร์12เบลเยียมครับผม เบอร์บวก8ก็ โอ้บวก6นี่ไง วินิซิวตัวเดียวทำเสียวทั้งหมดเลย เสียวทั้งงาน โอเค EBS อองลี EBS บวก8จัดให้ ไปดีครับ รออะไร รอเด็กเมาส์หายหรือยัง กดไปดิ รออะไรอะ โอเค ขอบวก8แล้วกัน นะ โอ้โห LH เบอร์10ครับผม บาซูคอปบวก8โอ้โห บวก8ก็ยังดี105นะครับผม stat 90ต่ำสุดเลย โอ้โห แววมาแล้วไง มันมาแล้วไง ไอคนชื่อแววแม่งมายืนรออยู่หน้าประตูแล้วไงตอนนี้ โอเคครับผมอันนี้ปีดี ดีอยู่ โอเค ขอบวก8ได้ปะ stat 100บวกไปทีวะ ไอสัตว์เอาไว้บ้านแตกไปที บ้านแตกสาแลคาด ไปที โอ้โห ปีเหี้ยนี่อีกละ โอ้โห พันผ้าพันแผลมาด้วย บาบูบวก8โอ้โห 5,000 ล้านครับผม แต่มันก็ยังมาบวก8อยู่ แต่ไม่รู้จะขายออกหรือเปล่า ขายออกก็ดีนะครับผม นี่แหละ 95 บวก อันนี้ถ้าบวก8คือ110ชัวร์ๆนี่เราเปิดแบบ เปิดบวก8มา4ใบนี่ เอ้ย เราเปิดบวก8ไป3ใบบวก8ออก2ตัวนะครับ แล้วตัวที่3มันจะออกใบนี้ไง มาครับผม EBS บวก8ให้แม่งดูไปที ให้แม่งรู้ไปที ว่ากูนี่แหละของจริง จัดไป จัดไป ให้แม่งรู้ไปที โอ้โห วิทยาเบอร์19โซกราติสไม่ใช่ละ บวก8ก็ได้เดมเบเล่ ก็ยังดี เปิดบวก8ทั้งหมด4ใบครับผมออกบวก8 3ใบคิดดูดิ เดมเบเล่อีกตัวนะครับผม โอ้โห มือกำลังมาเลยว่ะมันซื้อได้อีกแพ็คปะ โอ้หมดแล้วเสียดายจัง ตังก็หมด <laughs> โอเคครับผมโอ้โห ก็ถือว่าเฮ้ยมีคนตั้งซื้อวินีผมตั้ง20,000เลยละกัน โอเคเดมเบเล่ขายออกอยู่แล้วครับมัน stat 110อะนะ ซาเนติก็ขายออกพวกนี้ เอาไปตีบอกดีกว่ามั้งโอ้โห โซชาเต็มลากยากเลยว่ะ โอ้โหโอเคครับผมบาซูคอป บาบูขายออกปะเนี่ย ไม่ขายออกว่ะ รออะไรอะครับขายไปดิ บาซูคอปขายไม่ออกว่ะ แต่ก็ ไม่ตีบวก9แล้วกันขี้เกียจตีบวก9อ่ะ เสียวๆอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมว่าคุ้มนะ ได้มาเนี่ยถ้าขายออกนะก็ประมาณ 2-3 หมื่นเองอะ แล้วก็รวมพวกนี้อีกเนี่ย โอ้โห ซานิติขายออกนะครับแต่ราคามันต่ำเกินผมเก็บไว้ ตีบวกดีกว่านะครับผมแล้วก็ตัวนี้ด้วยเดมเบเล่ด้วย มือกำลังทองเลยว่ะ แสงทองออกมาตั้ง3ตัวโอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ครับผมแค่วินิซิอุสก็แบบ ก็ได้เสียวแล้วอ่ะนะครับผมโอเคเอาจอดำจำดอโอเคเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผม ก็มาเติมบ้างเป็นครั้งคราว แต่ไม่ได้เติมแบบอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับผมเห็นว่าพอมันคุ้มแล้วก็ดีนะ พอมันเจ๊งก็ไม่ได้แบบเจ็บหนักอะไรขนาดนั้น มันคุ้มก็พอยิ้มได้แต่พอมันเจ๊งเราก็ไม่ได้เสียดายอะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่ถ้าเติมทีแบบ 3-4 พัน 5,000 เนี่ย เจ๊งทีมีร้องอะ โอเคเจอกันคลิปหน้าดีกว่าพูดเยอะไปละ ไปละ